สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ J&N Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูที่นาที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จไปแล้วนะครับ อ่า เราตามมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขัดเขตระหว่างนานะครับ คันนาก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ฟางเพิ่งจะเกี่ยวข้าวไป เดี๋ยวเราไปดูสระทางด้านโน้นนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง ไปดูกันเลย เนื้อที่ก็จะประมาณสองไร่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะถม ถมดินไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะยกบ้านใหม่นะครับ มาดูกันขอบสระนะ
น่าจะมีปลานะ
ปาล์มขึ้นสระไปหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ แต่ปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีปลาอยู่นะ ต้นกล้วย นี่น่าจะเป็นต้นเล็บมือนางนะครับ ปลูกต้นใหญ่ๆเลย จะได้โตทีเดียวต้นมะพร้าวนะครับเนี่ย ดอกไม้ให้ความชุ่มชื่น สดชื่นไหมครับ เห็นดอกไม้สวยงามมาก อะไรรดน้ำเหรอ
ยังไม่ลดเลย
อันนี้ถุงปุ๋ยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไม่ได้เข้ามานี่หรอดอกไม้สดชื่นไหมครับ เห็นดอกไม้สวยงามหลากสีสันไหมครับ โอ้สวยงาม ต้นกล้วยที่เพิ่งปลูกนะครับ เนี่ย ความเป็นธรรมชาติสวยงามสดชื่นนะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ย อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ช่วงเช้า ดูดูนะครับ ธรรมชาติแบบบ้านๆเลยนะครับ ลมเย็นๆช่วงเช้านะครับ สดชื่นครับ ความรู้สึกสดชื่นมาก นี่ดอกอัญชันรุ่นใหม่นะครับ จะดอกจะดกอย่างนี้นะครับ อืม ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ก็มีพร้อมนะครับ อ่า ดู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 คนรดน้ำครับ อือหือ ออกออกกำลังกายไปในตัวนะครับ ช่วงเช้า มาดูกัน สแลมนี้ก็ขึงนะฮะ ลมพัดตี รู้สึกว่ามันจะ เสื่อมสภาพแล้วขาดแล้วเนี่ย ต้องมาซ่อมใหม่ครับ ต้องใช้ลวดดึง ต้องซ่อมแซมครับ นี่ปลูกประมาณต้นปี ต้นปีนะครับ ประมาณเดือนมกรา กุมภามีนาช่วงนี้นะ ประมาณเนี้ย ต้นปี ชะอมนะครับ ต้นชะอม ต้นมะพร้าว ตะไคร้ มีต้นกล้วยริมสระนะครับ ตัวนี้ปลูกตะไคร้นะครับ สามารถช่วย ลดการชะล้างของหน้าดินนะครับ ช่วยรากของต้นตะไคร้ช่วยอุ้มดินไม่ให้สไลด์ลงสระ เราก็จะปลูกแซมต้น พืชอื่นๆนะครับ ก็จะมีส้มโอนะครับ ต้นส้มโอเพิ่งปลูก ประมาณสามเดือนนะครับ เป็นกิ่งที่ตอนตอนเองนะครับ ก็จะมีแซมมะเขือพวกเนี้ยกระชาย ต้นยังเล็กอยู่นะครับ ช่วงนี้ปลูกทิ้งไว้ ต้นมะกรูดนี่นะ ต้นมะกรูด รู้สึกว่าไม่ค่อยได้บำรุงนะครับ ต้นจะหงิกงอ นานๆทีจะมานะครับ สองเดือนมาครั้ง หรือว่าเดือนหนึ่ง มาทุกมาได้แค่วันหยุดนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ ก็เนี่ยนะครับ ก็จะมีมะนาวที่ตอนกิ่งไว้นะครับ ต้นยังเล็กอยู่ อันนี้ น่าจะเป็นต้นหว้านะครับ ปลูกเมื่อต้นปีที่แล้ว ต้นมะพร้าว ดูดูดู ผักบุ้งกำลังออกดอกนะครับ สวยงาม อันนี้รู้จักไหมต้นอะไรครับ บักมี่ บักมี่ อันนี้กระท่อมปลูกไว้สองต้น รอดสองต้นนะ ครับ เป็นไงครับ บรรยากาศยามเช้า ท้องทุ่ง บ้านนาเรา รู้สึกสดชื่นมากเลยนะครับ โล่ง สบาย บรรยากาศน่าอยู่นะครับ อืม คนรดน้ำต้นไม้ของเราดู จวงจวงแล้วตักรถตักรถครับ ช่วงเช้าเนี้ย อยู่ใกล้น้ำ ขุดบ่อไว้กักเก็บน้ำ อืม ไปดูบรรยากาศช่วงเช้าครับ สดชื่น อืม ดวงอาทิตย์นะครับ ต้นไม้รู้สึก เป็นธรรมชาติมากเลยครับ สดชื่นมากเลยช่วงเช้า อืม ติดถนนใหญ่นะครับ ฝั่งนู้น โอเคครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ J and N Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ